ว้ายกูตกใจมึงเท่เนี่ยโอ้โหทุกคนก็ด่าหรอกเล่นอะไรไม่รู้ไม่ลายนะฮะเราอะฮะทุกคนครับคิดยังไงครับดูดิบอลมันเล่นพวกอะไรก็ไม่รู้ทุกคนคือมันจะทำให้คนตกใจตรงตายเด้ออายโอ้โหจบแล้ว
มึงหรอก เรากินข้าวหรือคนกินข้าวอยู่แล้วแบบตกใจว่าเสียงสุดอ่ะกินข้าวอยู่กำลังจะกักเข้าปากอ่ะ
ก็วันนี้เรากลับมาในเกม Minecraft แล้วเนาะเราวันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block อีกเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็มาเปิด Lucky Block EpicDragon แล้วก็ Lucky Block Beanie กันนั่นเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมผมไป game mode หนึ่งล่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับ Ender Portal นั่นเองเพราะว่าวันนี้เราสู้กับ Ender Portal นั่นเอง skin ในบอยเป็นโคตรหลอนนะเอาไปเล่นหลอกคนกูกลัวกูกูกรี๊ดอะกูบอกเลยกูมีกรี๊ดอะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย กูกลัว แล้วดู skin ผมอ่าเขาเรียกว่าใน Portal ของไอ้บอยคือ Ender Portal ซึ่ง Ender Portal เนี่ยก็คืออันนี้นั่นเองซึ่งบอกไปก่อนนะว่า Ender Portal เนี่ยเราไม่สามารถพังได้เลยนะทุกคนต้องเป็น game mode หนึ่งเท่านั้นถึงจะพังคือไอ้บอยทุบไม่ลดเลยเอาอะไรทุบก็ไม่ลดนะคือมันไม่มีพังได้มันไม่มีวันพังได้คือต้องเอา game mode ทุกนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการวาง Ender Ender Portal นะทุกคนซึ่งวิธีการวางเนี่ยเราต้องวางเข้าหาตัวเองนะทุกคนก็คืออย่างนี้นะนี่นะต้องวางเข้าหาตัวเองอย่างนี้เท่านั้นบอยมาดูเห็นลุงวางไม่ได้ทีเนี่ย
กูกูกูเฮ้ยกูทำเป็นแล้วเว้ย
นี่วางเข้าหาตัวเองอย่างนี้อ่ะปึ๊บปึ๊บเผื่อใครไม่รู้นะแล้วก็วางลบเกะกะอี
อ้าวแล้วพอกูมาดูก็ด่ากูเลยวะ
อ่ะเห็นป่ะเดี๋ยวผมลองวางแบบไม่เข้าตัวหาไม่เข้าหาตัวเองนะอ่ะวางไว้ข้างนอกอย่างนี้นะเดี๋ยวดูนะมันจะไม่ได้ เผื่อใครไม่รู้ไงสอนไว้ปึ๊บเห็นป่ะไม่ได้นั่นแหละ
แล้วจะบอกว่ากูรู้เลยพี่แค่แบบไม่โง่ไม่โง่มัน
ครับ <laughs> โอเคปานเดี๋ยวเรามาเปิด lucky block ดีกว่าเนาะข้อมูลนะเข้าขอยดูพอประมาณนี้เนาะมามามาวางเลย
มามา <coughs> วางก่อนมึงวางก่อน
โอเค มึงก็วางกันสิ
มึงวางก่อน
<laughs> อ่ะวางแล้วถ้าพอแล้วก็เปิดกันเลยสองปึ๊บหุ้ยหุ้ยอย่าลืมนะเพชรทอยนะโอ้ยกูได้เพชรหกสิบอันโอ้โหจบแล้วกล่องมึงโคตรโหดเลยกล่องกูโคตรกากเลยขอบคุณนะเย้ขอบคุณนะเก่งจริงตีลงมาดิเก่งจริงตีลงมาอ้าวอ้าว
หนึ่ง เอ้ย
อ๋อ
อะไรวะ
อ๋อเซิร์ชแหลกเซิร์ชแหลกเมื่อกี้เซิร์ชแหลก
กูกู
กูก็
กำลังกูกำลังอึ้งอยู่
เออเออกูเลยไม่ลงมาแล้วไม่ได้กูที่พี่หามันไม่ได้เออทำไมตกน้ำเขียวไม่เป็นไรวะเอองงเลยน้ำเขียว
ก็เพราะมันเพราะถ้าน้ำเขียวมันอร่อยหวานเนี่ย
อ๋อน้ำเขียวเขียวไม่ใช่ปะล่ะมาต่อไป Beanie ซึ่ง EpicDragon เนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ได้เปิดนานใช่ไหมใช่ไหมบอยว้ายฮะมึงจำได้ไหม
ไม่ร่วมกันเหมือนคุณคุณเหมือนเคยเปิดกลับมาเปิดแล้ว
เอออ้าวถ้างั้นอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นดาบ EpicDragon damage หก
โอ๊ยมึงมึงมึงได้มันมึงก็ปิดดิ
ขอบคุณครับ <laughs> เอามันก็ปิดบ้างดิกูปิดบ่อยแล้ว <laughs> ผัด
ก็มีของมึงเองอ่ะ
ผัดกันปิดบ้างอันนี้ผ่านเพชรอ่ะเก็บมาเผื่อกันเผื่อได้ใช้ใช้ทุบหน้ามันนะ
ทุบหน้ามึงก่อนเลยมันมา
<laughs> อ่ะ อันนี้ emerald โอเค emerald มาแล้วเหมือนคิดว่าจะชนะไม่ถอยแล้วมั้งเนี่ยโอเคสี่เม็ด
แล้วก็แพ้แพ้ต่อสู้เหมือนเดิมมั้ง
อ้าวไม่ก็ไม่แน่หรอกอ้าววางเปล่าอ๋อได้กล่องมาเออบอยงั้นต่อสู้เราไปต่อสู้ใน
นะ
Ender Portal ดีกว่าไหมในโลกมังกรอ่ะเออเนาะ
ยังปรับเป็นฟีฟูด้วยแล้วนะกูไม่กูกูกู
อันนี้เป็นกางเกงแดงกางเกงโคคาโคล่าโอ้โหไหนเอาดาบมาตีดิมันกลัวอ้ายอะไรเนี่ยเก็ตอะไรระเบิดบอย
Get out of my way
ไหนมึงเอาระมึงเอาไม่ใช่ระเบิดมาตีกูมึงเอาดาบมาตีกูดิโอ้โหดาบไม้ไม่เข้าแหละเดี๋ยวกูสวนกลับบ้างเอาไฟไปกินมึงอยากเกมแคนไหมได้เลยอยากเกมหลุดเด็กบ้านหลุดเอง
มาดิมาดิมึงเคี้ยวเฟี้ยวออกเมื่อกี้ทำได้เหรอ
อ้าย อ้าว เมื่อกี้ระเบิดไม่ระเบิด อันนี้มันก่อทองเหรอฮะ
อ่ะฮะ
อ้าย เชื่อกูยัง อยากเกมหลุดไงเป็นไงหลุดสมใจมึงยัง
มึงเป็นคนตีกูปะวะ
<laughs> เอาก็มึงท้ากูไม่ห้ามกูอะว้ายเสียงอะไรอ้าวเสียงมังกรนี่ไงแสงมัน
เอามึงก็ตายใต้ตายตายใต้พื้น
อ๋อใต้พื้น
โอ้เท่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 
ไหน อ๋อมึงมาอย่างงี้เหรอแล้วมึงก็สร้างที่มันมังกรได้เวยนะบวกสองกับลบสิบเจ็ด
ทำไมทำไม กูคิดเองหรือเปล่าว่าเวลาเปิดได้อะไรมันชอบดีเลย
อ่ะ ดีเลยเหรอก็ไม่นะ
เหรอ
มาอันนี้เป็นกางเกงเหลืองเอ๊ะกางเกงเหลืองเหมือนของมึงไหมใช่ไหมอ๋อมึงเสื้อเหลืองแต่กูมีกางเกงแล้วป่ะกูไปเลยอย่างเกงให้ไหมหยอกหยอกเดี๋ยวกูโดนด่าจะแพ้ว้ายเดี๋ยวไอ้แม่น่ามึงอ้าวอ๋อต้องอยู่ใกล้เหรอเอ้าอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยหมาเวนมึงมึงโดนเลยมันจะเจ้านายแล้วกูไม่ไอ้ไอ้หมาเวนนี่อันนี้ไม้ที่ตายแล้วโอ้โห
ฮะ ไปแล้ว ไปเลยจัดการเถอะนะ กูจะปล่อยให้ไม่ได้จัดการไปช่องไม่ข้าม
ไม้ที่ตายแล้วได้เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนได้ก่อนอันนี้ก็กัดมือไอ้หมาเวน
ไอ้ นี้ไม่ได้นี้
ไม่กลัวหรอกว้าย อ้าวเปิดแล้วได้กองหนึ่งโอ้ยหมามันกัดอันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นเสื้อเป็นหมวกเหรออ๋อเป็นเสื้อมันก็เท่ามันก็พอๆกันแล้วไม่ใช่ทุกคนแต่อ๋อนี่เป็นสีชมพูเอาสีฟ้าดีกว่าอ้ายไม่ไหวแล้วไม่ตายซะมึงไปตายให้หมดเลยเฮ้ย
แลกกูหายทีโอ้ยทำอะไรไม่คิดเลย
นี่มั่วไม่เชื่อนี่ อันนี้ว่างเปล่าว้าย
โอ้แร่หายเลยไอ้ตีแร่มันหาย
อะ แล่อะไร ประเด็นคือผมไม่มีดาบตีมันอะดาบกูตีลูกเกมแคสเฮ้ยชุดซันต้าแล้วซันต้าได้ของงี้เหรอโคตรเท่อะเราต้องไปหา beacon มาซันต้าเอ้าเฮ้ยอันนี้ค้างเหรออ๋อนึกว่าค้าง
หาย
เอเอบีซีมันอยู่ในซันต้าอันนี้เป็น EpicDragon บ๊อบ มึงชื่ออย่างงี้เหรอ มึงเป็นซอมบี้นะไม่ใช่มังกรอันนี้เป็น The Eye of the Dragon
เดี๋ยวไอ้เนี่ยมันต้องมันต้องมันต้องหลบซ่อนนะ
ว้าย อ้าวทำไมอ่ะอายเหรอ
เพราะอาย
อันนี้เนื้อซอมบี้ damage knockback หนึ่งพัน อะไรให้หมาเวนโอ้
หมากูถือหมากูเป็นอมตะ
ตี บอยมึงดูนะหนึ่งสองเออเป็นไงอ้าวกระเด็นกลับมามึงอะไรหาไปนู่นเลยมึงก็อีกตัวหนึ่งไปนู่นเลย
เอามาฟัง
อุ้ยนี่แกมึงไม่เอากล่องเลยนะกูเอานะ เฮ้ยได้รองเท้ามารองเท้าเพชรกล่องมึงอ่ะก็มึงวางแล้วไม่เปิดอ่ะงงอะไร
ฮะ อะไรนะ
อะไรก็มึงวางกล่องไว้แล้วไม่เปิดกูเอามาแล้ว
What the fuck
ก็คุณพี่มึงวางกล่อง lucky block อะครับเข้าใจไหมเนี่ย
เออแล้วไง
เออแล้วมึงไม่เปิดกูก็เลยเปิดแย่มึงไงได้รองเท้าเพชรมาเฮ้ย
เออก็ ก็เอาไปดิ
แค่นี้ก็ไม่รู้ว้าย คือเอาจริงปะกูยังไม่ให้ดาบเลยได้แต่ชุดก่อนเนี่ยอือหือ
กูได้แต่กูได้แต่ดาบเพชรเนี่ย
ครับจริงๆมันมีดาบแมวนะกับดาบเป็ดนะเราจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้เป็นแอปเปิลทอง
แบบน้ำก็เป็ดมึงอย่าไม่ใช่เพนกวินเหรอ
แมวน้ำเถียงกูเนี่ย
เป็ด
เพิ่งไปเพิ่งเพิ่งไปเปิดดูเมื่อกี้
หรือเป็ดอะ แมวกูไม่คิดจะช่วยอะไรเลยวะ
ก็แมวมันมีมีไว้น่ารักเฉยๆไม่ได้ช่วยเลย ดู <laughs> ดิอ๋อแมวมึงหมดด้วยว่าที่ตาม
แมวแมวมาตีแมวมาตีไอ้ที่แมวมาตี
ใช่เหรอ อันนี้รองเท้าสลามน่าจะโหดกว่าพี่แหละอันนี้กล่องอ่าเพชรทอง
เอาเอาไม่ใช่แมวกระต่ายกูว่างงทำไมตีกูได้วะ
อ๋อ อ๋อกระต่ายอ๋อไอไอไก่มันขี่กระต่ายอยู่นี่หว่า อ่ะอันนี้แอปเปิลทองดาบกูอยู่ไหนดาบ
อยู่ในใจอะเปล่า
อันนี้เป็นกอกม้า อะเอฟเฟกต์เอ็กอะไรวะอ่ะไหนตีก็ไม่มีอะไรเอออ่ะฉุดให้อ้าว เฮ้ยตีรัวจังเลยอ่ะโกงอันนี้ดาบ EpicDragon อ้าวกูมีแล้วนี่หว่าเออ
โอ้น้ำพิษน้ำพิษ
กูอุตส่าห์ดีใจอันนี้เป็นลบไหนน้ำพิษเอาไปกินอ้าวโอ้อ้าวอ๋อมึงทีพีมาหากูแล้วอ้าวแล้วนี่กูปามากินไข่
ไอ้วายวายกูอยู่ข้างหลังมึง
มันมาตอนไหนวะ เออเพิ่งเห็นอ้าวเพชรทองเพชรทองกูเกือบแล้วไหมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวมึงโดนนะ
จริง จริงจริงมันหายไปแล้วไม่รู้อ่ะ
อย่าไม่หายกูเก็บเข้าหมดแล้วไหมล่ะเอ้ยอย่าเพิ่งตี เอ้ยอย่าเพิ่งกูเอาได้แค่เป็ดที่บอกเออเป็ดเอ้ยกูจะมา
ไม่เปิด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 
ไอ้แมวโอ้ยโอ้ยกูมีซอมบี้กูไม่ใช่วะเอาขโมยกูอีกเดี๋ยวเหอะมึง
ขโมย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 ไม่มีไม่หาเลยเลย
มาเหลือกี่กล่องแล้วบอย
เออยี่สิบเปิดยี่สิบ
กูเหลือยี่สิบห้ากับยี่สิบห้าอันนี้เป็น pickaxe เอ๊ะ rocket pickaxe ก่อนก็คือ pickaxe ก็แหละมึงจะเขียน rocket มาทำไมว้ายอันนี้ผีเฮ้ยผี แล้วมึงก็วิ่งเป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะบอยมึงเห็นผีไหม
กูจะตีผีอยู่กูจะตีผีตีตายละ
อันนี้ก่อขาว มันพูดเป็นวงกลมเอาตายเหรอ
อืม
เฮ้ยหลบของด้วยอะไรอ่ะอันนี้เป็นหัวฮู้ บอยมันคือหัวอะไรอ่ะงัวหัวตัวอะไรเสือหรือแมวทุกคนครับหัวตัวอะไร
อะไร หัวกระขี้บุกมันคันจมูก
อ้าว หัวอะไรตกลง
ไอ้โลกกัน
อ้าวอันนี้ก่อแดงกูขอดาบเถอะนะคุณพี่จริงๆอันนี้เป็นหน้าคนเหรออ๋อหมวกขาวดีกว่าโอเคงั้นใส่แล้วกัน
แล้วกูได้ทั้งเป็ดทั้งเพนกวินเลย
ดาบกูอยู่ไหน กูยังไม่ได้ดาบเป็ดได้ไงเอาเพนกวินมันมีเป็ดด้วยอ๋ออะไรนะแมวน้ำเออมันมีแมวน้ำกับเป็ดแล้วก็แล้วก็อะไรนะเพนกวินเออนั่นแหละมีสามตัวเมื่อไหร่กูจะได้บ้างเนี่ยอันนี้ฮาโลวีน loot box หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ไม่รู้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 
เอ ออันนี้เป็นหมวกแดง เออเดี๋ยวนะ ไม่เอามาอันนี้ดีกว่าเอ้ยตีทำไมโอ้โหแล้วมันตีโคตรไกลดาบไอ้ยอย่างนี้ได้ระเบิดอีกเหรอ ดาบโว้ยบริจาคดาบเดี๋ยวกูเดินไปมึงเดินไปทั้งสามเล่มแล้วอ่ะ
ไม่ให้อ่ะไม่ให้
เออเสี่ยงโชคได้อ้าวพระทอง อย่างน้อยกูชนะอย่างหนึ่งวะ
ภู ภูมิใจเฮ้ยมึงมึงโยมมึงถอดใจแล้วเหรอวะ มึงอย่าเพิ่งถอดใจดิ
โอ้ ไม่ได้ดาบเลยอ่ะแล้วก็มีข้างล่างบ่อน้ำมีเก้าอันด้วยทุกคนอันนี้ไง beacon เออเราเอา beacon ไปแลกดาบมาไงเออใช่ใช่ใช่นี่ไงทุกคนมา
ฆ่าแม่งเลย
มาแลกกันอ้ายดาบสตาร์อ้าวดาบเมสิบห้าไอ้นี่หว่าดาบสตาร์กูเพิ่งดูดาบเมมัน
แบบมีการห้ามมูด้วยหลังไม้แบบอย่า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 
อะไรหลังไปมีไม่ได้ห้ามอะไรเลยฮะ
อย่าเป็นผู้อย่าอย่าดาบแค่นั้นแล้วอย่าได้ดาบแค่นั้นเป็นสิบห้าของมักน้อยอย่าง
ใส่ร้ายกู ซันต้ามึงให้ดาบเลยกูมาเนี่ยเพชรทองมึงเลิกไอ้เพชรทองสักทีมาที่กูขอดาบเลยจริงกูไม่ให้ดาบเลย
อย่าอย่าอย่า
อ่ะเดี๋ยวผมก็เสกเหล็กแล้วกัน อ่ะเสกแล้วกันเก้าอันเดี๋ยวทุกคนบอกกูลืมอีกอ่ะนี่นะเสกนะเก้าบล็อกมาสิบสองสิบสองแล้ว อันนี้เป็นกางเกง
สิบสองสิบสองเป็น
เป็นยี่สิบสี่อ๋อกางเกงเขียวนี่มีแล้ว
เออ
อันนี้เป็นเกือกม้า อ้ายดาบอันนี้ดาบพิษโอ้นับได้ เฮ้ยทำไมมีดาบมาอีกเหรอ ตั้งแต่กูเล่นมาอ้าวได้ดาบมาแล้ว one hit แต่ดาบมาตีได้รอบเดียวมึงเอาทำไมบอยดาบกูตีได้รอบเดียว one hit อ่ะ
กูเข้าใจกูเข้าใจเข้าใจได้แหละคนไม่มีดวงก็เข้าใจ
เอออันนี้เกาะอ่ะใส่นี่แทนไม่เอาทิ้งทีคาไปแก้หมดแล้วน้องหมาเอามา อ่ะไอ้กูเลยบอกว่าดาบมันนี้กูเทลนี่กูไปตีผีแตกแล้วกูลืม
มึงฟังมึงฟังกูปากกูดีๆนะ
ว่า
โง่
เออไปตีหมาทุกคนเออหมาเออไม่ใช่ตีหมาตีซอมบี้ เฮ้ยขอร้องเลิกกดเถอะกูเครียดอยู่ไม่ได้ด่าไปเนี่ย สามกล่องสุดท้าย
เครียดทำไม
กูก็แลกบวกสิว่าเอออ่ะบวกไปเลยสองกล่อง อ่ะผมบวกกับทุกคนเอาให้ไม่ได้ร้อยบวกอ่ะนี่ไงร้อยบวกสองกล่องไปเลยถ้ากูเปิดร้อยบวกเราไม่ได้ดาบนะอ่ะร้อยบวกของเรา เก่งๆอันนี้ดีไหมอ่ะ เอออ่ะได้อยู่
วิ่งวนกูวิ่งวนกู
อ้า ว บอยกูบวกกูก็ยังไม่ได้ดาบอยู่ดีอ่ะ สรุปกูไม่มีดาบดาบกู damage สิบห้ากูมีแต่เกาะครับอันนี้บอยหมดยังอ๋อ
หมดละ
งั้นเราก็เป็นอัพเพชรทองแล้วก็ไปสู้กับบอสเอนเดอร์มาโทเลยดีกว่า มาบอยใส่แร่เลยในกล่องอ่ะของผมก็ประมาณนี้ถามว่าเยอะไหมก็ได้เยอะอยู่มั้ง <laughs> อ่ะเยอะอยู่เยอะอยู่
ของกูก็เยอะของกูของกูก็เยอะ
นี่หกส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 ี่ แล้วอันนี้ก็หกสี่อันนี้ข้างล่างสิบ
เฮ้ยโมโมโมหกสี่สามมันก็ชนะกูเลยเวน
อ้าวชนะเหรอ
เออ
ไหนบอกว่าไหนบอกว่ามันจะชนะไงอ่ะอันนี้ก็หกสี่
กูพูดมึงมึงเอาอะไรมาชนะแลกกูได้แค่นี้
ไหน วายวายวายแต่ว่ากูไม่ได้ดาบเนี่ยกูขอดาบได้ไหมเอาอะไรก็ได้
มีมี นายดูนะนายดูนี่นะดูนี่นะเรามีอะไรให้นายดู
ไหน ดูอะไร
นี่นะ
ใส่ในกล่อง
หนึ่งสองสาม
ใส่ในกล่องดูได้ไหม ขอดูในกล่องขอดูในกล่องเอามาใส่มา
อ่ะ
เย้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 ได้มาแล้วมึงได้ได้เย้ได้มาแล้วเย้มีดาบแล้วเว้ย
ตีตีตายก็ตีกูไม่ตายอ่ะ
อ่างั้นกูขอหนึ่งอันนะขอบคุณนะ
ไม่ไม่ไม่ใครใครให้ใครให้พวกกูให้อย่างกูได้อย่าง
อ่าขอหนึ่งอันไม่ได้จริงเหรอ
ไม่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 ครับไม่ครับเอาคืนมาครับเอาคืนมา
แล้วที่เราคบมาสี่ปีนี่ไม่มีความหมายใช่ไหม
ไอ้พวกกูก็สี่ปีแล้วน้อยอย่าง
อ้าวฮะโอ้ยลืมไปไม่ใช่ไม่ใช่สี่ปีเจ็ดปีกูพูดผิด
เอา เอามามาขึ้นมาเอาขึ้นมา
แล้วกูจะอะไรสู้บอสอ่ะ
กูกูกูไม่ให้อ่ะที่มึงยังห่วงกอกูเลยตอนแรกอ่ะเอามา
กูยืมกูยืมสู้บอสก่อนกูยืมก่อน
ไม่ไม่ให้ไม่ให้เอามา
กูไม่มีดาบเลยกูขอยืมสู้บอสก่อน
เอามาขึ้นกู
อ่ามาเปิดบอสแล้วมาพร้อมยังจ๊ะ
พร้อมละ
อ่าปารับก่อนโอเคสักแค่นี้พอเก็บไว้ก่อนเหลืออีกสี่ขวดพอแล้วไปกันเลยมาไหนบอยตีดิบอยมึงตีไกลไม่ใช่เหรอฮะ
ฮะ
ไหนมึงตีไกลไหมก็ตอนแรกที่มึงตีกูอะไหนอะ
ตีไกลเหรอ
โอ้โห โอเคเลย
ว้า ว
ไหนกูตีบ้างไอ้เอเดอร์มาโทษมันเอามาโทษมาตีเราอะโอ้โอ้โอ้
เอ๊ะ เอ๊ะ
คือเราไม่ต้องกลัวก่อแตกรู้เพราะว่าก่อเราเป็น unbreakable หมดเลย เออ
ตายตายพ่อเท่า
เดี๋ยวมาช่วยอีกรอบนึงกลับไปก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเราตามบอลตามบอลเสร็จเราเสร็จเราเสร็จเราแน่เสร็จเราแน่
ถือว่าบอสอึดอยู่นะเอออึดอยู่อ่าเรียบร้อยครับทุกคนมาต่อไปเป็นสิ่งของเราเนี่ยดามขึ้นไปกูไม่กูไม่ขโมยหรอก
เออ นี่แหละอาดาอาดาอาดามันเหลือสิบห้าเอา damage สิบห้าตีกูตายก็ตีกูตายหรอก
มาพร้อมยังต่อไปศึกของเรา
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยคือมันก็เสมอแล้วอ่ะอืม
ไม่เสมอตอนถอดก่อนดิถอดก่อนไงต้องถอดกูบอกเลยกูมีบัฟ
อ่ะ อ่ะถอดก่อนแล้ว โอ้โห
อ่ะ
โลกกิบเลยพร้อมยังอ้าย
มา โอเคมึงตายละงั้นมึงฆ่ากูไม่ได้ด้วยอ่ะ
เออ ไหนขอลองตีหน่อย
มึง
อ่ะอ้ายอันนี้กูตีมึงเหรอ
เออ
ขนาดกูตีมันก็ยังโดนบาสท้อนมาเลยเนี่ยโอเค
นี่นี่ข้างหลังนะ
ไหน อ้ายเออทุกคนบอกแพ้แล้วอืมแพ้แล้ว โอ้โห
นี่อ่ะให้กินโค้กให้กินโค้กรู้สึกชอบกินเนี่ยเหรอนี่
มึงได้โค้กเหรอได้โค้กกินเหรอ
นี่ นี่นี่
โอ้โหมันได้ของกินได้ทั้งดาบได้ทั้งก่อแล้วกูได้แต่ก่อเนี่ยโอ้ยของกินกูไม่ได้ได้
มึงลองกินโค้กไปอร่อยดีนะ
แต่คลิปนี้เรากากจริงเออโค้กโหดจริงโอ้โหบัฟเยอะขนาดนี้เออ
อย่าใช้คำว่าเราอย่าใช้คำว่าเรา
เราอะไร โอเคครับก็คลิปนี้นะครับแล้วก็เพจพี่บอยไปส่วนเพชรทองก็ชนะไปส่วนบอสก็ชนะไปนะครับทุกคน
โอเคสำหรับคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดเลยจะใครช่องผมอยู่ใต้ description ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย